ถึงไหนแล้ว เริ่มกั้นห้องแล้ว แยกสัดส่วน ผู้ใหญ่ตรงโซนนี้ห้องน้ำใช่ไหม และห้องเล็กนี่ห้องอะไร รุ่น ห้องเล็กนี่ห้องอะไร ห้องเล็กห้องน้ำ ห้องนี้ก็ห้องน้ำ อ๋อ อ่า รัตนาวันนี้มาช่วย อ๋อผู้ใหญ่ เหนื่อยไหมผู้ใหญ่ ไม่ต้องห่วงไปซื้อ ไปซื้อของมาอีกแล้ว แสนสอง เยอะเลย เดี๋ยวอีกสองวันมาส่ง พรุ่งนี้ก็เพิ่มอีก ไม่พอพรุ่งนี้เพิ่มอีกสองหมื่นเพราะว่า ซื้อพร้อมกับคูปอง ไม่ต้องห่วง อ่ะอันนี้ตรงนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ ไหนชี้บอกให้ผมหน่อยสิ แล้วไอ้ตรงส่วนเล็กอ่ะ ไม่ส่วนส่วนตรงนั้นอ่ะ ครับ อืม
ครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นี่ก็ขึ้นมาแล้วก็ได้ครับลูกโป่งมาถึงจุดนี้ ขึ้นมาก็เข้ามานี่
อืม
ก็เข้ามาประตูห้องห้องนอนห้องนี้ห้องนี้จะปิดหมด
ครับ
แล้วก็ประตูห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ เข้าไปได้นะ
นี่คือประตูห้องน้ำตรงนี้
ครับ
ประตูห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็เข้าห้องน้ำนี่ และอีกโซนอีกโซนหนึ่งก็คือ
ทำเองนั้นตัวระเบียงเขาครับ
ไม่ไอตรงเนี้ย ตรงที่ที่ทำ
เนี่ยกำลังเนี่ยตัวนี้ก็ก่อผนังไง
อ๋อ
ก่อผนังห้องน้ำ
อ๋อ
มันก็กว้างเนาะ
ห้องน้ำก็กว้างนี่
โอ้กว้างสองเมตรห้าสิบสอง
โอ้โห
สองเมตรห้าสิบมันกว้างอยู่แล้วห้องน้ำ
ก็คือห้องนี้ก็เป็นอาบน้ำ ตรงนู้นก็เป็นโถส้วม หรือไง
ห้องอาบน้ำก็
อ๋อ
โคกต้องอยู่ด้านนู้นแล้วมั้งผมว่า
อ๋อ ตรงนี้เนาะ
มันก็อยู่ตัวนี้นี่แหละน้ำ
อืม อืม อืม
ต่อไหมอืม
โถส้วมแล้วก็อาบน้ำอยู่ข้างล่างโถส้วมอยู่ข้างบนเพราะว่ามันสิแบ่งเปียกแห้งได้
อืม ก็ใหญ่อยู่นะ
แล้วก็เราเปิดด้านนู้นเราตั้งชักโครกไว้ตรงนี้ก็ได้
อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่น
ครับ
ตรงนี้ก็เป็น ที่พัก อืม ก็ถือว่ากำลังเหมาะนะ
ขอบคุณค่ะ
กูเอาคู่ส่วน ว่าเรา
นี่
เดี๋ยวเหีแล้วก่อนก็เสียมันเลยนะ เสียระยะ
น้ำใส่
ไปเนาะ
อืม ก็ถือกำลังเหมาะพอดีพอเหมาะนะช่างสวัสดิ์
ครับ ครับเด้อ
ทำด้วยใจ ไม่ต้องห่วง อืมปีนี้ก็มาเพิ่มอีกมั้ง อืม อืม สามคนกับหนึ่งองค์ พระอาจารย์ด้วย อืม เดี๋ยวโยมรัตนาก็จะมาเอาดอกไม้มาให้อีกห้าร้อยต้นห้าร้อยต้นใช่ไหม โอ้โหไม่ธรรมดา ห้าร้อยต้นเลยนะ เราเรือง วันที่ยี่สิบเนาะ โอ้โหมันจะอลังการงานสร้างนะ เอาอนุโมทนา อืม ท่ามกลาง ท่ามกลางขุนเขาและแมกไม้ กะเอาดินเข้าเมื่อไหร่นะหรือว่าต้องเทตรงนี้ให้เรียบร้อยกันนะ อื อืมบรรยากาศสุดยอด แดดออกแต่ตอนเย็นหนาว นะครับ อ่าปูนเหลือไม่กี่ถุงเอง ปูนเหลืออยู่ประมาณสามถุง หนึ่งสองสาม สี่สามยี่สิบสอง เอาละครับ ก็สังเกตเก็บภาพรายละเอียดไว้ ไว้ติดตามชมในคราวต่อไปครับ